อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ นี่ก็เป็นการเที่ยววันที่ 5 ของผมนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้ไปกันที่จังหวัด สงขลา ยะลาปัตตานีนะครับ 3 จังหวัดนี้นะครับ เป็นเวลา 3 วันนะครับ และวันที่ 4 เนี่ยเราก็ได้ออกเดินทางมาที่จังหวัด กระบี่นี่แหละครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ ก่อนหน้านี้ที่เราไปมานะครับ ก็ไปดูกันได้เลยนะครับ เราก็ได้เริ่มออกเดินทางจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายของเรานะครับ จังหวัดยะลานะครับ แต่นี่นะครับระหว่างทางนะครับ เราก็มาแวะที่จังหวัดสงขลานะครับ มาแวะรับประทานข้าวกันนะครับ ที่ร้านข้าวมันนะครับ
ครับระหว่างทางก็หิวครับแวะกินนิดหน่อยครับกินไปเท่าไหร่ครับ
ครับผม กินไปไม่ค่อยเยอะครับ กินไป3เองครับ
สามคำ
3 จานครับ
เอาท้องอืดแล้วเนี่ย ครับ
นี่ครับ
นี่ครับดูสีหน้าของคนยังไม่ได้ข้าวครับ
จ่อยเลยครับ ข้าวมันทีเด็ดเลยนะครับ ร้านนี้ครับอำเภอจะนะนะครับ ช้าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศร้านยามเช้านะครับ
ครับหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเราก็เดินทางกันไปยังกุโบร์ของท่านเชคอับดุลซอมัดครับซึ่งเป็นอุลามะฟะตอนีครับผู้มีความอาเลมอย่างมากครับแต่งตำรับตำราไว้อยู่หลายเล่มด้วยกันครับ
ครับผม เราก็ทำซิกรุลล้อกันนะครับ ก็เพื่อเป็นบรอกัตในการเดินทางของเราครั้งนี้นะครับ
ครับที่นี่นี่อยู่จังหวัดเลยครับ
อยู่จังหวัดสงขลานะครับ อยู่ที่บ้านตลับนะครับ มากันได้เลยนะครับ
ครับระหว่างผ่านจะไปยะลาก็แวะกันครับ
เมื่อเรามาถึงมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการอาบน้ำอาบท่ากันนะครับ
ครับ
หลังจากที่เดินทางมาเป็นเวลายาวนานนะครับ ก็อาจจะมีเยี่ยวลงเยี่ยวเล็ดกันบ้างนะครับ ก็มาอาบน้ำกันหน่อยนะครับ
ครับล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาดครับก่อนที่จะเข้าไปละหมาดวันศุกร์ครับ เพื่อจะได้ให้มีกลิ่นหอมครับไม่ใช่ขี้เต่าฟุ้ง
เนี่ยเป็นบรรยากาศในมัสยิดนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ แล้วก็สำหรับคุตบะห์ก็จะเป็นภาษามาลายูหมดเลยนะครับที่เราไปมันมานะครับ
ครับ
Amal-amal kita diterima di sisi Allah Ta'ala. Salawat serta salam hamba panjatkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad dan keluarganya serta dengan sahabatnya. Dan saya berpesan
เมื่อเราละหมาดเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะจากลากันนะครับ เราก็ได้มาแวะถ่ายรูปเพื่อเป็นความทรงจำกันสักหน่อยนะครับ
ครับหน้าสุเหร่าเลยครับ
แล้วก็ได้กันหลายรูปกันเลยนะครับ ต่อมาเราก็ได้ไปแวะเยี่ยมชมกันที่มัสยิดเกลืออะไรนะครับ
นะกิ้งกือ
กิ้งเกลือไปมุดดิน
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวเดิม
มัสยิดกือแซะ ในภาษามาลายูเนี่ยแปลว่าอะไรครับ
ครับคือแซ่เนี่ยก็หมายความว่าทรายสีขาวที่ใสดั่งไข่มุกครับเนื่องจากว่าหาดทรายเนี่ยมันขาวสะอาดและในสมัยก่อนเนี่ยชาวอาหรับเนี่ยเมื่อแล่นเรือมาที่หาดนี้เนี่ยก็เลยกล่าว
ครับผม
ขนานนามชายหาดแห่งนี้ว่าลุลุซึ่งแปลว่าไข่มุกครับ
ใช้ได้ความรู้แน่นเนี่ย
กูเปิดในเน็ตดู
แล้วก็มัสยิดแห่งนี้เนี่ยก็เป็นมัสยิดแห่งแรกในอาเซียนนะครับที่สร้างด้วยอิฐแดงครับแล้วก็มัสยิดนี้ก็มีอายุมากกว่า300ปีนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ามัสยิดแห่งนี้เนี่ยก็ได้เป็นสถานที่สำคัญและเป็นโบราณสถานของชาวปัตตานีนะครับ
ครับ
นี่นะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่มัสยิดกือเซนะครับก็ หลังจากละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิดกลางครับก็มาเยี่ยมชมบรรยากาศ ของพี่น้องชาวมุสลิมครับแล้วก็ ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับผม
คือเซ่กับสะโป๊ะคือโป๊ะนี่มันต่างกันยังไงครับ คือเซ่อ๋อมัสยิดนะครับแต่คือโป๊ะนี่อะไรข้าวเกรียบ
อะไรนะ อ๋อ โป๊ะข้าวเกรียบครับผม
คนละเรื่องกันนะ แล้วก็ กี่รอบแล้วครับคุณครับวันนี้
ประมาณ 3-4 รอบครับผม
ในการมาที่ปัตตานีนะครับ
เปล่าครับขี้ครับ <laughs> ไว้ทุกปั๊มเลย <laughs> จอดเป็นเช็คอินเช็คอิน
เมื่อถึงที่หมายทางญาติพี่น้องก็ได้จัดที่พักให้กับเราครับซึ่งเป็นบ้าน2ห้องนอน5ห้องขี้ครับ
ครับผม โอ้ยเยอะยังวะ มาสงสัยกูได้นอนในห้องน้ำเลยแหละ
ครับก็บรรยากาศที่นั่นก็เป็นสวนครับรอบๆบ้านเลยครับก็ร่มเย็นครับแล้วก็มีรถไฟวิ่งผ่านครับ
วิ่งผ่านอยู่กันหลายรอบเลยนะครับ
ครับ ถ้าใครจะเดินทางมายะลาก็สามารถที่จะนั่งรถไฟผ่านมาได้ครับ
ครับผมมาลงแถวนี้ได้เลยนะครับ
ครับ ถ้ามาเป็นรถ กันเองก็จะใช้ค่าน้ำมันเนี่ยเป็นงบเยอะหน่อย
นี่ก็เป็นบ้านพักของเรานะครับ
ครับผมก็ในเวลากลางคืนเราก็ ทำอะไรกันครับอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหขี้ด้วย
<laughs>
ไม่รู้ว่าฉายปิ้งย่างเอาปิ้งย่างมากันดิ
ไม่ใช่
เนี่ย สาขา แม่งลงมาขี้ด้วย
<laughs> ครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับ ก็
โอเค
ในตอนเช้านะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ
ยามเช้านะครับ
ก็วันนี้ก็มาเยี่ยมชม
สะพาน
สะพานนะครับ
ที่มันเป็นทางวิ่งของรถไฟนะครับ แล้วก็มีสระน้ำ
ครับผม
วันนี้เราก็ รีบออกมาเช้าๆเนี่ยเราก็ต้องรีบไปอีกที่นึงอะ ต้องรีบเลย
รีบด่วนเลยครับ รีบไปไหนครับ
รีบไปดูดวงอาทิตย์ตกแล้วครับ
อ๋อรีบไปขี้ครับท้องเสียเลย
ไอ้นี่
ขี้ทั้งคืนเลย
ส่งผิด
ใครส่งกันแน่วะ
ไม่ใช่จะให้ใครเล่นเนี่ย
มึงต้องส่งมาว่าแบบรีบไปดู
ไปเถอะกูปวดขี้จริงเนี่ย
ครับตอนนี้เราออกมาตลาดนะครับนี่ครับตอนนี้นั่งมอเตอร์ไซค์มากันเป็นขบวนแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังขึ้นรางรถไฟนะครับ
พักสิ
ครับขึ้นมาแล้วนะครับ แข็งๆนะเฮ้ย
ตาย เฮ้ยตายที่ ต้องเดินลงมาเนี่ย
เฮ้ยไหวปะเนี่ย
อย่าให้เข่าก็พูดแทกนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องใช้ขายางด้วย
มาได้ป่ะ
ด้วย
ทางก็เล็กมากนะครับนี่ครับครับ
เฮ้ยไม่ได้เลยดิลงก่อนดิ
ลงอะไรได้อยู่ขับไปเลย
ไม่ใช่ รีบเอาขาออกไปได้ปะผมไม่ถนัดตั้งไง
เอาไป
คอแข็ง
นี่ยากกว่า
รีบ
มันสามคนน่ะ
เดี๋ยวกูขับเอง กูโกอยู่อ่ะเดี๋ยวกูขับเอง กูโกอยู่อ่ะ
โชว์เก๋าเกิน
แล้วที่นั่งมันนั่งไม่ถนัดได้ไง
อย่าให้ตกคลองแล้วกัน
เนี่ยไปนู่นแล้วเรามาขี่แข็ง
เฮ้ย
เนี่ยดูวิวนะครับ ก็ ทางภาคใต้นี่เขาก็อยู่กัน อบอุ่นนะครับก็
เฮ้ย ทำอะไร โอ้ยรีบโอ้ยโอ้โหรีบ ตีนเตะนั่น
มันไม่นี่เว้ย หน้าสาม
ข้ามมาไม่ได้อ่ะ
มาลงแล้ว จอดกันดิ
เขาเรียกว่าจอด
ลงไปดิ ลงไปดิ ให้มาเดิน
จะคุยแดกเลยเก่งชิบหายเลย เล็บแตกเมื่อกี้เนี่ย เต็มลำเลย ในระหว่างทางที่เราไปตลาดนะครับ เราก็ได้ผ่านมัสยิดกลางจังหวัดยะลานะครับ ก็ได้มาแวะถ่ายรูปกันนะครับ
ครับก็เล่นไปหลายรูปเหมือนกันครับ
ครับผม
แต่ก่อนจะเดินทางถึงตลาดนี้ก็ล่อไปหลายด่านเหมือนกันครับโดนทหารเรียกครับ
อ่านเรียกครับ
สงสัยหน้าโหดครับกลับไปกูต้องโกนยางเงาะทิ้ง
คนก็พลุกพล่านกันเลยนะครับ ที่ตลาดนะครับในช่วงเช้านะครับ ถือว่าคึกคักนะครับ แล้วก็เราก็ได้มาแวะซื้อสโลงกันกลับบ้านกันมานะครับ
แต่ก่อนจะแวะซื้อสโลงเนี่ยผมมาวิ่งหาห้องน้ำไม่ควักเลยนะครับ
มาขี้เลย
และในช่วงบ่ายนะครับ เราก็ได้เดินทางมากันที่ไหนนะครับ
ปอเนาะดารอนะครับ ก็ได้มาเยี่ยมชม
ครับผม
สักครั้งหนึ่งนะครับ เป็นบารักัตอย่างยิ่งนะครับ ก็ได้เห็นสภาพแวดล้อมของปอเนาะนะครับ ก็น่าอยู่จริง ๆ นะครับ
เป็นต้นเก่าแก่ด้วย
เป็นแหล่งผลิตอุลามะเลยนะครับ
แต่ก่อนเด็กๆผมก็ร้องเพลงประจำครับดารอนะ ดารอนะ รวมสร้างน้ำใจให้ปอเนาะดารอ
และในช่วงเย็นเนี่ยก็เราก็ได้มานั่งชิลกันที่ริมหาดเพื่อที่จะเอาบรรยากาศของชาวภาคใต้กันนะครับ
ต้องจับสโลงไว้นะครับเดี๋ยวใครออก ในช่วงกลางคืนนะครับ เราก็มาต่อด้วยการซัดข้าวต้มหมูนะครับ
ข้าวต้มหมูเสร็จแล้วก็ตบชาโรตีกันต่อ
ไม่ขัดกูด้วยข้าวต้มหมูอะ
และในวันถัดมาเนี่ยเราก็ได้ข้ามมาอยู่ที่จังหวัดกระบี่กันนะครับ มาออกเรือกันสี่เกาะกันนะครับ
มีเกาะอะไรบ้างครับ
เกาะไก่นะครับ แล้วก็เกาะอะไรอีกนะครับ
ก็เต่าครับ
ครับผมแล้วก็อะไรอีกครับ
เกาะไรเลครับ
แล้วก็อะไรครับ
เกาะ แคโต้ครับ ไม่รู้นะครับจำไม่ได้อ๋อ
ครับผม
เต่านี้ด้วยเหรอ
มีเกาะฮันดะอยู่อันนึงนะครับ
ครับผม
เฮ้ยกอดะ
เออ
เกาะดะ
เอ้ยโปดา
กอดะกอดะ ขัดผิด
โปดา ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลแหวกนะครับ แต่ว่าก่อนจะมาถึงได้นี่เรือคลื่นกระแทกกระแทกไข่เคลือบแตก <laughs> แล้วก็นี่ครับบรรยากาศก็นี่ครับฝรั่งฝรั่งนะครับ น้ำก็ไม่กล้าลงเลยนะครับ
ฝรั่งฝรั่ง ไปดิ
น้ำผมก็ไม่กล้าลง ลงไปโดนเยี่ยว
มุกเลยว่าเอ้ยมุกคือบางหนวดทั้งนั้นเลยเนี่ย บางหนวดว่าเลยดิ
นึกไม่ออกอ่ะ
เอาดิ ว่าไป
เรือก็แรกกูไม่กลัวกูไม่ฟังตัวแล้ว
อะไรอะ เกี่ยวอะไรกู
ไอ้บางชัวอะไร
ยาวไหม พูดดิ
วันนี้
สัมภาษณ์กันนะ
วันนี้เรามาทริปอะไรครับวันนี้
นี่เราก็มาทริป เที่ยว
พูดเลย เที่ยวอะไร
ครับผมวันนี้เราก็มาเที่ยวกันสี่เกาะนะครับ เกาะแรกที่เรามาก็คือเกาะทะเลแหวกนะครับ เกาะที่สอง
บอกนะขี้แตกเลย
อย่าดักดิอย่าดัก ก็ สี่เกาะนะครับวันนี้ก็เป็นเกาะแรกที่เรามานะครับ ก็บรรยากาศก็พอใช้ได้เลยนะครับ ก็แดดก็ร้อนเป็นธรรมดาครับ ครับผมเดี๋ยวสัมภาษณ์ บางหนวด
สัมภาษณ์อีกแล้ว
เนี่ย
ไม่ใช่มันใช้ไม่ได้แล้วคลิปอะกูจะถ่ายมึง
ไม่ใช่
มึงเล่นอยู่กูเรียนมันก็นานเลยกว่าจะพูดต่อ
ก็เดี๋ยวเราจะไปหาที่พักกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนทะเลนะครับ
ไป
เราสัมภาษณ์บางหนวด
สามารถแต่บางหนวด ยังนึกอะไรไม่ออกไม่สามารถแต่บางหนวด
นี่ครับ ทะเลแหวกครับ ปกตินี่แล้วนี่จะเห็นทรายเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีน้ำอยู่พอสมควร ถ่ายดีๆนะครับเดี๋ยว ถ่ายดีนะอย่าไปถ่ายตกฝรั่ง
ถ่ายนี่ว่ายีนี่เอา ผ้าเขียวมาคลุมหัวเลยนะครับ ใส่สโลงขึ้นยันหัวเข่าเลยนะครับนี่ครับ ส่วน เกาะนี้ก็เป็นเกาะแรกที่เรามา
แต่ขำดิ
มันนึกไม่ออกว่ะ
มันก็บรรยายไปดิ
คนก็พลุกพล่านเลยทีเดียวนะครับก็
เนี่ยแล้วก็มีอะไรไม่รู้ด้วยเนี่ย
อันนี้นี่ครับมาดูใกล้ๆกันครับ
ใช่เหรอ
มาดูใกล้ๆกันครับนี่ครับ นี่ครับอุ้ย ก็จะนิ่มๆครับ คือ
ฝรั่งอย่าไปจับเยอะ
จะเยอะเผื่อมี
ขี้ฝรั่ง มุกอะไรวะ อย่าไปว่าฝรั่ง แล้วเขาก็มาด่า เขาก็มาคอมเมนต์ด่า
คนดูทางบ้านก็ สามารถมาได้นะครับ ที่อ่าวนางนะครับ จังหวัดกระบี่นะครับ ขับรถมาครับ
มาทริปก็ได้นะครับ อย่างผมทริปน้ำไม่อาบ เอ้ยอย่างเขาคนอื่นเขาทริปน้ำไม่อาบของผมทริป
ขี้ฝรั่ง
คิดไม่ทันเหรอ เอาไว้ดิ เอาไว้เอาไว้
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ อยู่ที่อ่าวนางนะครับ ตอนนี้ก็มา นั่งเรือมาที่ทะเลแหวกนะครับ เป็นที่แรกที่เรามานะครับ ตอนนี้เรามาทริปอะไรนะครับ
เขาทริปน้ำไม่อาบใช่ไหมล่ะของเราก็ทริปขี้ไม่ลาด
ก็กว่าจะมาถึงได้นี่แวะหลายปั๊มเลยครับ
เลยได้ฉายาแก๊งพวกเรานะครับ ฉายา ขี้แป๊บ
ทีมงานขี้แป๊บนะครับ
ทีมงานขี้แป๊บ
นี่ครับดูเรือนะครับ แล้วก็
เนี่ยเรานั่งเรืออย่างนี้มานะครับ
นั่งเรือมาอย่างนี้มานะครับ
ก็
ส่วนค่าหัวก็ตกลำละ 6,000 นะครับ ตอนนี้
แล้วก็จ่ายตังค์เนี่ย
6,000หรือคนละ600
เอ้ยไม่ใช่ คนละ
คนละพัน
คนละ 600ครับ
เฮ้ย
คนละ600
แต่ตอนนี้ก็ไม่มีหรอกเห็นท่าไม่ดีเลย
เห็นท่าไม่ดีก็
แต่กูพายเรือเค้กกล้วยหอมกลับฝั่ง
มีสองอันพอดีเลยสองอัน
ตอนบ้านเมืองก็ชายหาดนะครับก็มีหินเล็กน้อยครับ
นี่ครับ หินเล็กน้อยครับ
แต่ก็นี่ระวังให้ดีระวังเหยียบนะครับ
อะไร
อ้วกฝรั่ง เนื่องจากสัตว์
เนื่องจากนั่งเรือคลื่นแรงนะครับฝรั่ง
ฝรั่งนั่งสปีดโบ๊ทไง
สปีดโบ๊ทเนี่ยครับ
มันก็คลื่น
เนี่ยอุ้ย
แล้วมึงจะไปจับไหม
เฮ้ยดูดิ เฮ้ย เหมือนพลาสติกเลยดูดิ ฝรั่งอ้วกเป็นอย่างนี้เหรอวะ เยี่ยวฝรั่ง ฝรั่งนั่งเรือมาสงสัยฝรั่งนั่งเรือมาแล้วเรือมันแรงเลยนะลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยนะที่มาเนี่ย เฮ้ย
เต็มหาดเลยนะครับ
แต่อันเนี้ยจะเป็นแบบ
แล้วโดนฝรั่งตบ
เหมือน นุ่ม เนี่ยดูดิ เฮ้ยโคตรเฟี้ยวเลย นะครับ
ไม่รู้ว่าคืออะไร
ไม่รู้เราก็ไม่ทราบสาเหตุนะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกนะครับ
ส่วนนี้ เรืออะไรไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็บอกแล้วกันครับชื่อเรือเนี่ย ไม่รู้ว่าใช่กอและหรือเปล่าแต่ตอนนี้ผมมากับบังถั่วแระ
มันถั่วแรกกูอีก
บังถั่วและ
กูโกนยังงอกก็เริ่ม
นะครับ
ไปไหนต่อวะ
ก็เดี๋ยวก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ
ก็ถือว่าร้อนดีนะครับ
อากาศก็ถือว่าร้อนกำลังดีเลยนะครับ ไม่ได้หนาวมากนะครับนี่ครับดูพวกเกาะพวกอะไรเนี่ยเรือก็มาจอดกันนะครับ
เราจะเดินทางไปที่ไหนต่อครับ
ฮะ
เราจะเดินทางไปที่ไหนต่อ
ต่อไปก็เราก็จะไป ไปไหนวะ นึกไม่ทัน
หากล้อง
เอามา
เราต้องให้บางหนวดโชว์
1 2 3 action แล้วก็ต่อไปเราจะเดินทางไปที่ไหนครับบางหนวดครับ
แล้วเดินไปข้างหน้าเลยแล้วต้องไวกว่านี้หน่อยต้องเร่งหน่อย
ทำไม
เดี๋ยวเรือออกแล้วครับ
เปล่าขี้กูยอเลยเนี่ย
โอเค
เล่นมุกขี้
ปวดท้องจี๊ดเลยเนี่ย
ตอนนี้นะครับดูนะ อันนี้ก็ น่าจะเป็น นายขี้ฝรั่ง
เฮ้ยพอแล้ว
เดี๋ยวฝรั่งก็ไม่มา
ฝั่งนี้ชิวมากครับ พวกสารบัญ ใส่สลงขึ้นแข้ง
ของตัวบาเกเลยนะครับ
ก็ถือว่าดีครับ
ก็ถือว่าดีนะครับ ก็อิสลามก็เยอะนะครับ
สมมติได้เวลาละหมาดเขาก็คงละหมาดได้เลยนะครับเพราะว่า เตรียมพร้อมครับ
ต้องดึงสลงลงหน่อยละหมาดได้
อะไรก็ช่างเดินดีๆแล้วกันนะลมพัดปอกใส่ออกนะ ไม่อายแล้ว
ครับผมก็ เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับ
ที่บ้านครับ
นี่ก็จะเป็นภาพอินเสิร์ตเก็บบรรยากาศบนเกาะทะเลแหวกนะครับ
ครับ ครับ ครับแต่ตอนนั้นก็ออกไปถ่ายเก็บวิวเยอะไม่ได้ครับ เพราะว่าแดดร้อนมากครับ
ต้องอาศัยนั่งในร่มกันนะครับ
ครับผม
นั่งบนหินกันนะครับ
ครับเมื่อเรือเดินทางออกต่อเขาก็มาแวะให้เราชมเกาะไก่ครับ
ครับผม เนี่ยเห็นหัวไก่กันไหมครับนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับ
มองดีๆนะครับ
อย่ามองมันเป็ดนะครับ
อย่ามองมันหัวห่านแล้วกันนะครับ
นะครับก็สมาชิกที่ไปกันก็10 คนพอดีนะครับ ก็ถือว่า สบายๆครับ
ไม่ได้ถือว่าแน่นมากครับก็กำลังดีนะครับ
ครับผมแต่ว่ามันก็จะร้อนนะครับ เราไปช่วงหน้าร้อนพอดีเลยก็ กลับมาที่นี่หน้าดำเลย
ต้องยอมแลกเลยครับ
แต่คุ้มครับสวยวิวสวยครับ ใครยังไม่เคยไปก็ ลองไป
สัมผัสกันดูนะครับ
สัมผัสกันดูนะครับ
นี่ครับก็ เก็บภาพกันไป
เก็บภาพกันไปนะครับ นี่นะครับดีนะมันย้อนแสงไม่ย้อนแสงนี่เห็นไข่แล้วนะครับ
ต่อมาคนเดินเรือก็พาเรามาว่ายน้ำดำดูปลากันนะครับ
ครับผม
มีปะการังนะครับมี อาหาร
ปลาการ์ตูนด้วยนะครับ
ใครถือขนมไปก็ให้ได้เลยมันมากินที่มือเรานะครับ
ก็มันก็อยู่ในทริปของการออกเรือด้วยครับเขาก็จะมีทริป
นี่นะครับปลา
ให้
เห็นปลาว่ายกันชัดเจนเลยนะครับ แต่น้ำจะตื้นหน่อยนะครับโดนปะการังตำ
ลอยขาให้สูง
และขายสูงนะครับ
ครับผม
นี่ครับโรยีสมัยครับ
ได้จับปลามือเปล่านะครับ
ครับจับปลาสองมือนะครับ
กูขึ้นดีกว่าครับ
เห็น
ปะการังตำตูด
แมงกะพรุนก็เยอะใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ต่อมาก็มาอยู่กันที่เกาะไล่เลนะครับ
นี่
เกาะโปดะ
ครับ
เกาะปอดา
นะครับ
ปอดะนะก็เป็นที่พักเราก็นอนนั่งกินข้าวกันตรงนี้นะครับ ก็ถือว่ามีที่ร่มมีที่นั่งอะไรมากมายนะครับ
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
นี่ก็คือรังปวกนะครับ
ก็มีทางหนีคลื่นด้วยนะครับเผื่อมีสึนามิจะได้หนีทันนะครับ
นะครับก็ แล้วอันนี้ก็ที่ไหนนะครับ
ที่เดิมเลยครับ
ที่เดิมนะครับยังไม่ไปไหนครับ
อ๋อที่เดิมนะครับอ๋อ
นี่ครับ
ก็เป็นปอด่างครับอันนี้เป็นจุดถ่ายรูปเลยครับ
จุดไคลแม็กซ์เลยนะครับ
เขาเรียกว่าจุดไคลแม็กซ์ครับ
ใครมาต้องมาถ่ายตรงนี้นะครับ และต่อมาเนี่ยเราก็ได้ออกเรือไปยังเกาะไร่เลนะครับ
ครับเดินทางไปเกาะนึงครับเป็นเกาะสุดท้ายครับก่อนจะเดินทางกลับ
เกาะเล่เลนี่ก็มีพวกถ้ำมีพวกอะไรนะครับก็ แล้วก็มีทะเลอีกฝั่งหนึ่งที่เรือไปจอดไม่ได้นะครับต้องใช้การเดินไป
ครับผม
งานนี้ครับ
โอ้โหนี่คนเรือเตรียมมาให้เลยครับ
คนเรียนเซอร์ไพรส์ครับ
ว่าบูนครับ
ว่าบุญ ก็
จัด
จัดเตรียมเซอร์ไพรส์ผลไม้หั่นเป็นดอกไม้อะไรสวยๆเลยนะครับ
ผลไม้เซอร์ไพรส์
นี่ครับบรรยากาศที่เกาะไร่เลนะครับอันนี้นะครับมาถึงแล้วนะครับ
ครับผม ก็การไปเกาะไร่เลเนี่ยมันจะต้องเดินข้ามไปอีกฝั่งครับซึ่งใช้ระยะเวลาเหมือนกัน
และระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีหินย้อยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับระหว่างเดินแล้วก็กลัวจะตกใส่หัวนะครับ
หินย้อยกูไม่กลัวหรอกกูกลัวไข่ย้อย แม่งเดินอย่างไกล
กว่าจะถึงชายหาดนะครับ
กว่าจะถึงชายหาดนะครับ
ครับเพราะเป้าหมายของการเดินนี่จะต้องไปโผล่อีกฝั่งครับ
เกง ในกูไม่ได้ใส่ด้วยเลย
<laughs> จบไข่ย้อย
เนี่ยถือว่ามีเยอะเลยนะครับ แล้วก็
สถานที่นี้ก็จะมีการปีนถ้ำ
ยังมี ปีนเขานะครับปีนผานะครับสำหรับฝรั่งนะครับก็ต้องจองตั๋วนะครับเพื่อที่จะมาปีนนะ
นี่ถ้าผมใส่เกงในมานี่ผมเอาแล้วเนี่ย นี่คนดูด้านล่างเต็มเลยมันแหงนขึ้นไปเลย
เกงในยางยืดหน่อยนี่โผล่เลยนะครับ
ครับผม นะครับ เราก็ได้เดินทางกลับกันแล้วนะครับ
ครับ ก็เล่นไม่นานครับเพราะว่าเราไปบู๊ที่อื่นมาเยอะแล้วไง
กรอบแล้วนะครับ
อันนี้ก็ อยากกลับบ้านไปนอนพักแล้วครับ
โดยรวมนี่ถือว่าเป็นไงครับสำหรับสี่เกาะครับ
ก็สนุกดีครับ
ก็มันครับมันมากครับก็
แล้วก็ได้รับบรรยากาศธรรมชาติ
ได้เห็น มันธรรมชาติแล้วมันสดชื่นครับ
ครับผม
ครับผมมาชมมักกะโหลกที่เราสร้างนะครับ
ครับก็
เดินทางกลับบ้านกันนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับทริปวันนี้ครับ
แสบไข่ แสบไข่จริงไข่สีกันเลยแสบไข่
นะครับ
เดินแสบไข่เลยนะ นี่แม่งมาตอน เรามาผสมกับนี่ด้วยนี่ ขามันแสบอยู่แล้วเรามาผสมกับโดนน้ำทะเลด้วยครับนี่
ขาสีกันครับ ก็แสบไข่ครับ <laughs> ไปโดนน้ำทะเล
บวกน้ำทะเลเข้าไปนะครับ
เลยแสบยิ่งกว่าเดิมครับ
แล้วก็ สำหรับเที่ยวในทริปนี้นะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับเพราะไม่มีอะไรแล้วครับหลังจากที่เราเที่ยวเสร็จแล้วก็กลับไปนอนห้องพักแล้วก็เช้ามาก็ออกกลับบ้านเดินทางกลับบ้านเลยครับ
ครับผมสำหรับทริปหน้าจะไปที่ไหนกันต่อก็รอติดตามชมกันนะครับ
ครับ แล้วก็ได้ ผ่อนคลายครับ พักผ่อนอะไรครับ
ครับ ได้
ไม่รู้เรื่อง
ได้พักผ่อนนะครับได้
ไม่รู้เรื่อง
ผ่อน <laughs> ได้ผ่อนคลายครับก็
ก็กลับมาลุยกันต่อ
เพื่อ ผ่อนคลาย
กลับมาลุยในหน้าที่การงานของตัวเองกันต่อครับ
ครับ
ครับผม
กำลังดี
แล้วก็ การไปเที่ยวนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ แล้วก็ กลับมาบ้านครับก็หย่อนตูดลงสู่
ไปขี้ทั้งคลิป
<laughs> ขี้ทั้งคลิป
ไม่ใช่
ผม
ก่อนจะไปไม่ถ่ายเลยเรียบร้อย กว่าจะถึงแต่ละที่ แวะเอาแวะเอา
ท้องเสียดิ
กินกระจายนะครับ กลับมาบ้านเราก็
พูดซะยาว
สดชื่นนะครับก็ถือว่าเราได้ไปมาแล้ว ตอนมาอย่างไก่จะบิน
กลับมา
อย่างหมาหยอง
ผิดหวังมาหน่อย
ผิดหวัง
ครับก็แค่นี้เลยครับ
ครับผมแค่นี้แหละครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับทริปหน้าเราจะไปที่ไหนก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ
เจอกันจริงนะ ปีหนึ่งแม่งยิงสองที
ใครจะมาดู
ครับก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์